ลุกขึ้นมายามเช้า อารมณ์ดีดี ยิ้ม แล้วก็คิดหาแต่สิ่งดีดี สิ่งใดที่ว่าเฮ็ดให้เรามีความสุข เราลุกขึ้นมายามเช้าเราให้คิดเอา ให้เราได้มีความสุข ให้เราได้ยิ้ม ให้เราได้หัว เราก็สิมีความสุข ตื่นเช้าขึ้นมา บ่ต้องไปคิดหาแนวที่ว่ามันเฮ็ดให้เราโศกเศร้า เฮ็ดให้เราบ่มีความสุข คิดหาแต่สิ่งดีดี สิ่งงามงาม สิ่งสวยสวย แล้วเฮ็ดให้หน้าตาเราสอใส ให้เราได้มีรอยยิ้ม จิตใจเราก็มีความสุข จิตใจเราก็เบิกบาน ถ้าว่าตื่นเช้าขึ้นมา เราได้ยิ้ม เราได้หัว เรามีอารมณ์ดี เราก็มีความสุข ถือว่าวันนั้นเบิดมื้อเรามีความสุข เราสิบ่โศกบ่เศร้า คิดหาแต่สิ่งดีดี คิดหาแต่สิ่งงามงาม เราคิดว่า โอ้ สิ่งนั้นสวยงาม เราก็มีความสุข เฮ็ดให้เรามีอารมณ์ดี ถือว่ามื้อนั้นเป็นวันที่ดีสำหรับเรา เพราะว่าจิตใจเราเบิกบาน เรามีความสุข เราสิบ่โศกบ่เศร้า เราสิบ่ง่อมบ่เหงา เราสิบ่เครียด เราก็สิอารมณ์ดี เราก็สิมีสี เพราะว่าเราคิดหาแต่สิ่งดีดี เราคิดหาแต่สิ่งงามงาม สิ่งเฮ็ดให้เรามีความสุข แนมเบิ่งไก่ก็มีความสุข เราเฮ็ดเวียกก็มีความสุข เราปัดเรือนเราก็มีความสุข เพราะว่าความสุขออกมาแต่ทางในพี้ ออกมาแต่ทางในใจเราพี้ ปัดเรือนอยู่ก็มีความสุข ล้างถ้วยก็มีความสุข ถูเรือนถูชานแต่งกินแต่งอยาก เฮ็ดหยังก็มีความสุข เพราะว่าเราคิดให้เรามีความสุข ให้อารมณ์เราดี ถือว่ามื้อนั้นหั้นแม่นวันดีสำหรับเรา ตื่นเช้าขึ้นมา เราคิดหาแต่สิ่งดีดี แล้วก็คิดเบิ่งว่า อื้อ มื้อนี้ข้อยสิไปไสน้อ ข้อยสิมีความสุข ข้อยสิเฮ็ดหยังน้อ ข้อยสิมีความสุข ข้อยสิลงไปขายเครื่องมื้อนี้ข้อยก็ต้องโชคต้องชัย ต้องมีความสุข ต้องได้เงิน ต้องเฮงเฮงหมานหมานปังปัง เราคิดก่อนออกจากเรือนนี่ คิดหาแต่สิ่งดีดี เราลงเรือนไปเราก็โชคดี เราก็โชคเราก็ชัย ไปค้าไปขายก็ร่ำก็รวย ก็เฮง ก็ซื้อได้ขายหมาน เพราะว่าเราคิดหาแต่สิ่งดีดี เราอารมณ์ดี คันถ้าว่าตื่นเช้าขึ้นมาหน้าบูดหน้าไข่ ร้ายจั่งซั้นร้ายจั่งซี้นี่ โอ๊ย มื้อนั้นนี่มันมื้อบ่มีความสุขแหละ มื้อบ่เฮงโลดอะ คันเราลงเรือนลงซานไปค้าไปขายก็ดาย ถือว่ามื้อนั้นหั้นแม่นหลุบ บ่ได้ขายแหล้ว เพราะว่าเจ้าอารมณ์บ่ดี อารมณ์บ่ดีแล้วก็หงุดหงิด สิไปค้าไปขายก็ถือว่ามื้อนั้นน่ะนั่งก้นบ่อยู่แหล้ว เพราะว่าจะคิดหาแต่สิ่งเฮ็ดให้เจ้าเสียใจ คิดหาแต่สิ่งให้เจ้าบ่มีความสุข เจ้าก็สิบ่โชคบ่ชัย สิไปทำมาค้าขายก็บ่ได้ สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้ เพราะว่าในใจเราคิด คิดหาแต่สิ่งบ่ดี แล้วก็พาเราคิดให้เราบ่มีความสุข เราไปนั่งค้านั่งขายก็บ่โชคบ่ชัย บ่ร่ำบ่รวย บ่ซื้อได้ขายหมาน เพราะว่าเราบ่มีสมาธิ เราบ่มีสมาธิเราก็ไปค้าไปขายบ่ได้ ไปเฮ็ดหยังคือกัน สิไปเฮ็ดร้ายเฮ็ดการหรือไปไสคือกัน ถ้าว่าเราอารมณ์บ่ดี มื้อนั้นแหละแม่นเราบ่มีความสุขเบิดมื้อน่ะ ถ้าเราอารมณ์ดี ลุกขึ้นมาอารมณ์ดี ยิ้มหัว เห็นหยังก็มีความสุข ถือว่ามื้อนั้นเป็นมื้อที่เรามีความสุข มื้อนั้นแม่นมื้อเราโชคเราชัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เกิดตื่นเช้าขึ้นมาให้อารมณ์ดีดี เฮ็ดหยังก็อารมณ์ดี อารมณ์ดีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เราคิดดีทำดีเราก็ได้ดีเด้อ